เกมแนวหลังโลกล่มสลายเป็นหนึ่งในแนวเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับ เกมแนวที่มีเซตติ้งเบื้องหลังเป็นประชากรซอมบี้นับร้อย เป็นเกมที่ขายได้ดีมาเสมอครับ และแน่นอนว่าเกมที่แฟนๆชาวไทยน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่ามันออกมาในช่วงที่บูมที่สุดของช่วงอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็คงจะหนีไม่พ้นสี่สหายหนีตายจากซอมบี้อย่าง Left 4 Dead ที่ปัจจุบันทีมงานก็หนีไปสร้างเกมใหม่อย่าง Back 4 Blood แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนย้อนกลับไปดูตัวละครที่เป็นไอคอนิกของเกมนี้กัน แน่นอนว่ามันไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Monsterpedia Left 4 Dead มาเริ่มกันที่ศัตรูสุดคลาสสิกกันดีกว่าครับ ที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงกันสักหน่อย เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดของเกมนี้ก็คือ Green Flu หรือไข้หวัดมรณะ เบื้องต้นนั้นองค์กร SEDA หรือ Civil Emergency and Defense Agency ได้ค้นพบไวรัสตัวนี้และบอกกับประชาชนทั่วไปว่ามันคือไข้หวัดใหญ่ เหตุผลก็ง่ายๆครับเพื่อป้องกันการแตกตื่นของประชาชน และก็แน่นอนว่ามันเป็นการปกปิดที่ล้มเหลว สังเกตได้จากกราฟฟิตี้บนกำแพงที่เขียนเอาไว้ว่านี่ไม่ใช่ไข้หวัด หนีไป เมื่อคุณยังมีโอกาส ข้อมูลหลายแหล่งกล่าวว่า Green Flu นั้นเป็นการกลายพันธุ์จากโรคพิษสุนัขบ้า ผู้ที่ติดเชื้อ Green Flu เชื้อตัวนี้จะผสมลงไปอยู่ในเลือดของผู้ติดเชื้อ แน่นอนว่ามันอยู่ในน้ำลายด้วยเช่นกัน ผู้ที่ติดเชื้อจากอากาศหรือการหายใจเข้าไปนั้นจะแสดงอาการไม่ต่างจากหวัด จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่มันกลายพันธุ์และควบคุมสมองได้ ตาของผู้ติดเชื้อจะกลายเป็นสีเหลือง รูม่านตาหด ม่านตาขยาย อาเจียนเป็นสีเขียว ผิวซีด ผมร่วง และมองเห็นภาพหลอน ทำให้มองเห็นมนุษย์ทุกคนเป็นศัตรู และพยายามจะสังหารในทันที แต่กลับกันผู้ที่ถูกข่วนหรือกัดนั้นจะติดเชื้อได้เร็วกว่ามาก เนื่องจากการสัมผัสจากเลือดโดยตรงทำให้สามารถกลายร่างเป็นอสุรกายได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่กระนั้นกรีนฟลูก็ใช่ว่าจะติดกับมนุษย์ทุกคน ยังคงมีมนุษย์บางคนที่มียีนต้านทานเชื้อตัวนี้ได้ มันก็ไม่เชิงต้านทานครับ แต่มันคือการต่อต้านเสียมากกว่า อาจจะมาอธิบายอีกทีแล้วกันครับ เราต้องแบ่งเพศก่อน มีผู้ชายและผู้หญิง โครโมโซมเพศของผู้ชายจะเป็น X และ Y ส่วนของผู้หญิงจะเป็น X ทั้งคู่ ไอยีนต้านไวรัสเนี่ยจะส่งผ่านต่อโครโมโซม X เท่านั้น ซึ่งมันจะเป็นแค่ยีนด้อยด้วย เมื่อตัวมันอยู่ในผู้ชาย มันจะสามารถทำงานได้เลย เพราะว่ายีน Y จะไม่สามารถกดทับยีน X ได้ ส่วนในผู้หญิงนั้นถ้าได้ยีนต้านมาฝั่งเดียว มันจะถูกยีนเด่นอีกอันหนึ่งกดทับทันที ในทางกลับกันทำให้ผู้หญิงที่มีภูมิต้านทานจำเป็นจะต้องมียีนดังกล่าว ทั้งจากพ่อและแม่นั่นเองครับ ส่วนโซอี้และโรเชลนั้นที่ไม่กลายพันธุ์นั่นก็หมายความว่าเธอได้รับยีนต้านมาจากทั้งพ่อและแม่ครับ ส่วนแม่ของโซอี้ที่ไม่สามารถต้านได้นั้น ก็เพราะว่าแม่ที่มียีนต้านเพียงยีนเดียวเท่านั้นทำให้ยีนเด่นกดทับนั่นเอง งงไหมครับ ไม่น่างงเนาะไม่น่างงเนาะโอเค แล้วทีนี้เราจะมาอธิบายต่ออีกหน่อยตรงที่เราเว้นไว้แล้วกัน มันไม่ใช่การต้านทาน แต่มันคือการต่อต้าน สรุปง่ายๆครับ ผู้รอดชีวิตทุกคนนั้นติดเชื้อครับ และยังสามารถแพร่เชื้อได้อยู่ เพียงแต่ว่า Green Flu จะไม่สามารถเข้าไปยึดที่สมองได้นั่นเอง นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมในภาคแรกและภาค 2 นั้น เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกนั่นเอง เรากลับเข้ามาพูดถึงผู้ติดเชื้อต่อกันอีกสักหน่อยดีกว่าครับ จากที่ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วเราจะเรียกผู้ติดเชื้อพวกนี้ว่าซอมบี้ หลักใหญ่ใจความของพฤติกรรมของพวกมันคือการขยายเผ่าพันธุ์ ส่งต่อไวรัสไปให้ผู้ปลอดเชื้อคนอื่น โดยผ่านการกัด การข่วนที่มีเชื้อผสม หรือไม่ก็การหายใจรับเชื้อเข้าไป กระบวนการกลายพันธุ์นั้นจะทำให้ซอมบี้เหล่านี้มีร่างกายที่อ่อนแอผิดปกติ แต่ก็แลกมาด้วยการไม่รู้สึกเจ็บปวด พวกมันมักจะโจมตีเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ที่เรียกว่าโหดนั่นเอง
เฮ้ยโอ้วัยรุ่นเต็มเลยสัสส้นตีนเปล่าเนี่ย มองหน้าพ่อไอ้สัส
มันก็ไม่เชิงเป็นพฤติกรรมของพวกมันนะครับ แต่เราพอจะอนุมานได้ว่าพวกมันรวมตัวกันด้วยสิ่งเร้าต่างๆ โดยส่วนมากจะเป็นผลจากแสง กลิ่น และเสียงเป็นหลัก สภาพภายนอกพวกมันดูเหมือนจะเป็นพวกไร้สติปัญญาแต่จริง ๆ แล้ว มันก็พอจะมีทฤษฎีที่เอามาหักล้างได้อยู่ นั่นก็คือในด่านของ Hard Rain และ The Passing พวกมันเลือกที่จะโจมตีผู้รอดชีวิตในจังหวะที่พายุ หรือในขณะทัศนวิสัยแย่ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ชัวร์ว่ามันบังเอิญหรือว่าอย่างไรนะครับ แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าพวกมันอ่อนแอดังนั้น เราสามารถจัดการมันได้ง่ายๆ โดยการยิงที่หัว หรือสร้างความเสียหายบริเวณอื่นที่มากพอที่จะสามารถหยุดยั้งมันได้ก็พอแล้ว ต่อเนื่องจาก Green Flu มาจะมีหนึ่งคำอธิบายใน comic ว่าเชื้อตัวนี้มันกลายพันธุ์ในลักษณะแบบวันต่อวันทำให้ผู้ติดเชื้อจำนวนหนึ่งนั้นได้กลายพันธุ์อย่างรุนแรง และในที่สุดจะกลายพันธุ์เป็นผู้ติดเชื้อพิเศษ และเปิดมาด้วยผู้ติดเชื้อพิเศษรูปแบบแรกครับ Boomer Boomer จะมีลักษณะเหมือนกับคนรูปร่างอ้วนท้วมตัวใหญ่ และมีผิวหนังพุพองเป็นรอยแตก โดยพวกมันนั้นกลายพันธุ์โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถสังเกตได้คือร่างกายของมันถูกบังคับให้ผลิตน้ำดีออกมาในจำนวนมาก มากเกินไปจนทำให้ตัวพองโตขึ้นในลักษณะคล้ายกับลูกโป่ง แรงตึงที่ผิวหนังและอวัยวะของพวกมันส่งผลให้ชั้นหนังกำพร้าและผิวหนังนั้นพังทลายลง มันบอบบางจนบางครั้งเราสามารถมองทะลุเข้าไปในอวัยวะภายในได้ ในส่วนของน้ำดีที่ร่างกาย Boomer ได้ผลิตขึ้นมา มันจะมีลักษณะพิเศษคือมีกลิ่นเฉพาะ ที่จะดึงดูดกลุ่มซอมบี้เข้ามาได้ กระนั้นน้ำดีของมันก็ดูเหมือนจะมีผลผูกพันทางเคมีเฉพาะกับผิวหนังของมนุษย์ ที่จะทำให้เกิดสิ่งเร้าภายนอกเซลล์ และจะดึงดูดในลักษณะคล้ายๆกับฟีโรโมนนั่นเอง ลักษณะการโจมตีของมันเลยมุ่งเป้าไปที่การพ่นน้ำดีในระยะกลางเพื่อโจมตีเหยื่อ กระนั้นเนื่องจากร่างกายของมันบอบบางและมีลักษณะคล้ายกับลูกโป่งจึงทำให้ร่างกายของมันอ่อนแอเป็นพิเศษ เพียงแค่การโจมตีเล็กน้อยก็สามารถทำให้มันตายลงได้ ยังไม่จบครับ เมื่อมันตายแล้วมันจะทำการระเบิดน้ำดีออกมาในบริเวณรอบๆ นี่จะเป็นลักษณะคร่าวๆของ Boomer แต่กระนั้นเราจะค่อนข้างสงสัยแล้วว่าอะไรมันเป็นตัว trigger ให้มันกลายพันธุ์เป็นแบบนี้ได้ล่ะ ดังนั้นตรงนี้เป็นทฤษฎีครับขึ้นไว้นั่นแหละ จากที่สังเกตแล้ว Boomer นั้นจะผิดปกติตรงที่ถุงน้ำดีและส่วนมากจะเป็นลักษณะของคนอ้วนด้วย แต่ถ้าหากเราสังเกตดีๆแล้วตัวของ Boomer ที่เราสามารถพบได้นั้น พวกเขาจะอยู่ในชุดที่เล็กกว่าตัวมากพอสมควร ดังนั้นการกลายพันธุ์เป็น Boomer อาจจะไม่ใช่เป็นผลที่เกิดจากคนอ้วนครับ อาจจะเป็นผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับถุงน้ำดีมากกว่า อีกทั้ง Boomer ยังเป็นผู้ติดเชื้อที่มีทั้งสองเพศ ดังนั้นฮอร์โมนเพศจึงไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรนั่นเอง ผู้ติดเชื้อพิเศษอีกตัวนึงครับที่เราอาจจะเรียกมันว่าไอ้ลิ้นยาว หรือชื่อเรียกของมันก็คือ Smoker ที่จะคอยซุ่มโจมตีผู้รอดชีวิตด้วยลิ้นจากมันด้วยระยะไกล ชื่อของ Smoker นั้นมาจากการที่ถูกกำจัดและจะปล่อยควันหนาขึ้นมา ลักษณะพิเศษของพวกมันคือมันจะมีกายภาพแบบผู้ชายตัวสูง มีเนื้องอกคล้ายสปอร์บริเวณใบหน้าและลำตัว พวกมันจะไออยู่ตลอดเวลา มีอวัยวะลักษณะคล้ายกับลิ้นยาวออกมาจากปาก โดยมันจะโจมตีเหยื่อโดยใช้ลิ้นนั่นแหละครับ พุ่งเข้าไปจับตัวเหยื่อจากระยะไกล และลากเหยื่อเข้ามาทุบตีจนกว่าเหยื่อจะเสียชีวิต โดยเหยื่อส่วนใหญ่มักจะขาดอากาศหายใจ จากการถูกรัดที่บริเวณสำคัญ ผู้รอดชีวิตสามารถต่อกรกับมันได้ไม่ยากคือการทำลายลิ้นของมัน ทำให้ Smoker นั้นเกิดอาการชะงักและต้องถอยกลับไปรอลิ้นอันใหม่งอกขึ้นมานั่นเอง เมื่อ Smoker ถูกกำจัดได้ สิ่งที่เราจะสามารถสังเกตได้เลยคือลิ้นของมันจะหายไป จนเราสามารถเห็นเป็นลิ้นจริงๆ ภายในช่องปากของมันได้ ทำให้เราสามารถอนุมานได้ว่าอวัยวะที่พุ่งออกมานั้น อาจจะไม่ใช่ลิ้นแต่เป็นเนื้องอกอะไรบางอย่าง ดังนั้นหลังจากตรงนี้จะกลายเป็นทฤษฎีการกลายพันธุ์ครับ ขึ้นไว้ขึ้นไว้ Smoker นั้นจะต้องเป็นผู้ชายที่มีอาการติดบุหรี่อย่างหนัก เนื่องจากเราจะสังเกตได้จากอาการไอของมัน และส่วนหนึ่งนั้นมันอาจจะมีโรคร้ายแรงอย่างการเป็นมะเร็งบริเวณลำคอหรือลิ้นทำให้สามารถใช้เนื้องอกตรงนี้เข้ามาจับเหยื่อได้นั่นเอง ถัดมาอีกหนึ่งผู้ติดเชื้อพิเศษที่น่าจะเป็นขวัญใจของเด็กไทยหลายคน เพราะว่าลักษณะของมันนั้นเท่แบบเหลือเฟือนั่นก็คือ Hunter ผู้ติดเชื้อในลักษณะของชายที่สวมเสื้อฮู้ดคลุมหัวอยู่ตลอดเวลา ลักษณะภายนอกของ Hunter นั้นจะดูใกล้เคียงกับผู้ติดเชื้อทั่วๆไป แต่จะแตกต่างกันบริเวณแขนและขาของมันจะมีลักษณะคล้ายกับแผลผุพองเป็นหนองตุ่มขึ้นมา เล็บมือยาวใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด และที่สำคัญที่สุดคือตาของมันจะเต็มไปด้วยเลือดเช่นเดียวกัน และลักษณะคล้ายกับว่ามันตาบอด แล้วถ้าตามันบอดมันจะหาเหยื่อได้ยังไงใช่ไหมครับ ใช่ไหม ทฤษฎีที่อธิบายตรงนี้ได้ง่ายและรวดเร็วที่สุดคือมันใช้การจับคลื่นเสียงคล้ายๆกับค้างคาว คือการกระจายเสียงออกไปเพื่อดูว่ามันกระทบกับอะไรบ้าง สังเกตเวลาที่ hunter จะจัดการกับเหยื่อมันจะใช้วิธีการกรีดร้องออกมาก่อนเสมอ เมื่อมันพบกับเหยื่อมันจะทำการกระโจนตะครุบเหยื่อ ตะกรุยหน้าท้องของเหยื่อจนกว่าจะตาย hunter นั้นทั้งรวดเร็วและคล่องแคล่ว สามารถไต่ขึ้นกำแพงสูงๆได้สบายๆ แต่กระนั้นทางกายภาพของมันอ่อนแอ แค่กระสุนไม่กี่นัดก็สามารถซัดมันลงไปหมอบได้ ถึงแม้ว่ามันจะทำการส่งเสียงคำรามเพื่อล่าเหยื่อ แต่ในขณะที่มันยืนอยู่เฉยๆจะเงียบมาก ช่วงล่างแข็งแรงกว่าปกติ กล้ามเนื้อบริเวณขาเป็นขนาดปกติ ร่างกายของมันสร้างกรดแลคติกตลอดเวลา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงแข็งแกร่งและรวดเร็ว ฮันเตอร์เป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อพิเศษที่เราสามารถสังเกตได้ว่ามันมีความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างดี เพราะเมื่อมันถูกโจมตีไปถึงระยะหนึ่ง มันสามารถรู้ได้ว่าตัวเองนั้นไม่สามารถสู้ได้ และเลือกที่จะถอยหนีนั่นเอง ทฤษฎีการกลายพันธุ์ของฮันเตอร์เองนั้นหลายๆ คนก็น่าจะมองไปในทางเดียวกันว่ามันน่าจะกลายพันธุ์จากผู้ชายที่เล่นกีฬาหรือไม่ก็พวก free running เพราะจากลักษณะทางกายภาพนั้นมันไม่ได้ตัวใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีการสร้างกรดแลคติกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไอ้กรดแลคติกพวกนี้มันคือสารที่ถูกร่างกายสร้างขึ้นมาในขณะที่ออกแรงเยอะๆ เป็นประโยชน์ในการทำให้กล้ามเนื้อหดตัวได้ในอัตราที่สูงนั่นเอง ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งกันแล้วก็คงจะไม่มีใครไม่คิดถึงพี่บิ๊กกล้ามโตอย่างแทงได้ใช่ไหมครับ นี่คือหนึ่งในศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด มันวิ่งเร็ว ทนทานสูง ในการต่อยทีเดียวสามารถทำให้ผู้เล่นปลิวหน้าหงายได้ อีกทั้งยังสามารถใช้คอนกรีตขว้างใส่ผู้รอดชีวิตได้อีก แรงของมันเยอะขนาดต่อยรถปลิวได้สบายๆ ลักษณะทางกายภาพของมันจะเป็นผู้ชายรูปร่างสูงแบบไม่น่าเชื่อ มีกล้ามเนื้อบริเวณครึ่งท่อนบนใหญ่เป็นพิเศษ แต่ครึ่งท่อนล่างนั้นจะดูปกติ บริเวณใบหน้านั้นจะดูอาจจะดูแปลกสักเล็กน้อยเพราะว่าคอของมันจมเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าขาของแทงนั้นจะดูเหมือนกับขาคนปกติ แต่เราก็สังเกตได้ว่ามันยังคงรองรับน้ำหนักได้ดีระดับหนึ่ง เพราะขณะที่มันยกคอนกรีตขึ้นมาขว้างนั้น แท้งจะยืนด้วยขาทั้งสองข้างครับ แต่มันไม่น่าจะรับน้ำหนักได้นานนัก เพราะการเดินปกติมันจำเป็นจะต้องใช้แขนทั้งสองข้างในการช่วยพยุงตัว และด้วยการทำแบบนี้เองทำให้ข้อมือของมันบวมผิดปกติด้วย จุดอ่อนคือไฟครับ เพศชายติดเชื้อกลายพันธุ์พิเศษขนาดใหญ่ผิดปกติ แต่ยังคงคล่องแคล่วอยู่ ร่างกายเป็นทั้งอาวุธและเกราะ เอวและขาจะมีขนาดปกติ ต้องเดินโดยใช้มือทั้งสองข้างเดินไปด้วย ข้อมือของมันนั้นจึงบวมเพราะว่าใช้มือในการเดินไปด้วยตามที่กล่าวไปข้างต้น ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นศัตรูที่เอาชนะได้ยาก แต่มันก็เป็นไปได้ที่จะหยุดมัน ถ้าหากเรามีของที่หนักมือพอครับ มาถึงส่วนของทฤษฎีครับ หลักใหญ่ใจความและทฤษฎีที่ทุกคนน่าจะมองไปในทิศทางเดียวกันคือแท้งอาจจะเป็นนักเพาะกายที่มีการฉีดสารสเตียรอยด์และตัวเชื้อ Green Flu นั้นได้เข้าไปแทรกแซงการทำงานของสารตัวนั้น และทำให้ตัวมันเองมีขนาดที่ใหญ่ผิดปกติเกินไป แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆแล้วแท้งจะเป็นเพียงศัตรูเพียงไม่กี่ชนิดที่มีอารมณ์เกรี้ยวโกรธอยู่ตลอดเวลา นั่นอาจจะต้องอธิบายว่ากล้ามเนื้อของมันนั้นใหญ่โตจนไปเบียดบริเวณสมองของมัน ทำให้เกิดความเสียหายกับสมองอย่างหนัก ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อว่าเชื้อ Green Flu อาจจะเข้าไปทำลายโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายที่เรียกว่าไมโอสแตติน ที่เป็นโปรตีนสำหรับการยับยั้งการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ ซึ่งปกติพวกนี้มักจะเห็นได้ชัดกับพวกวัวนักกล้าม และสัตว์ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่เอาจริงๆในมนุษย์เราก็ยังพบอยู่นะครับ โดยเราจะเรียกอาการเหล่านี้ว่า myostatin related muscle hypertrophy ครับ ญาติใกล้เคียงกับแท้งอีกตัวหนึ่งที่ทุกคนน่าจะจดจำกันได้ดีก็คงหนีไม่พ้นชาร์เจอร์ที่มีลักษณะทางกายภาพด้านนอกนั้นคล้ายกันประมาณครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งจะไม่ค่อยคล้ายครับ ลักษณะภายนอกของมันจะมีแขนขวาที่ใหญ่ผิดปกติ และมีแผลผุพองตามแขน ส่วนแขนซ้ายจะมีลักษณะลีบคล้ายกับคนพิการ ส่วนขาซ้ายนั้นจะใหญ่ผิดปกติ ส่วนขาข้างขวาปกติเลยครับ คาดการณ์กันว่าขาซ้ายที่ใหญ่กว่า เป็นเพราะต้องกระจายน้ำหนักเพื่อให้ตัวเองไม่ให้ล้มง่าย การโจมตีหลักของมันคือการพุ่งเข้าชาร์จ คว้าเหยื่อไปเป็นเส้นตรงจนกว่าจะหยุด และกระแทกเหยื่อใส่พื้นจนกว่าจะเสียชีวิต และเนื่องด้วยลักษณะทางกายภาพของมันทำให้มันพลิกตัวได้ลำบากเมื่อโจมตีพลาดเป้า มันมักจะโจมตีพร้อมเสียงคำรามและสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรง ทางด้านของทฤษฎีกลายพันธุ์ของมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากแท้งพอสมควร ทฤษฎีแรกคือการกลายพันธุ์นี้เกิดขึ้นเมื่อผสมกับโรคไจแกนทิซึมหรือในภาษาไทยจะเรียกโรคนี้ว่าภาวะยักษ์ หรือมนุษย์ยักษ์นะครับ ที่จะทำให้คนเป็นโรคนี้มีอวัยวะสัดส่วนที่ใหญ่โตผิดปกติ ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือการชักว่าวกระเด้ามือที่เกิดขึ้นบ่อยเกินไปนั่นเอง หากพูดถึงผู้ติดเชื้อพิเศษที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวที่สุด ตัวหนึ่งในบทสนทนาคงจะหนีไม่พ้นจ็อกกี้ครับ เพราะลักษณะหน้าตาของมันนั้นคล้ายคลึงกับผู้ชายโรคจิตสักนิดหนึ่งอะเนาะ นั่นแหละ ลักษณะทางกายภาพของมันบริเวณสันหลังและคอจะผิดปกติไป ทำให้ลักษณะดูเหมือนเป็นคนหลังค่อม การเคลื่อนไหวจะคล้ายกับลิงแมงมุม คือมันจะเหมือนกับคนทรงตัวไม่อยู่นะครับ นิ้วมือและนิ้วเท้าจะมีความยาวผิดปกติ ผิวหนังบริเวณปากและใกล้เคียงจะฉีกขาดและเน่าเปื่อยเห็นกระดูกอย่างชัดเจน อาจจะเป็นเพราะว่ามันกัดริมฝีปากของมันเอง มันเลือกที่จะโจมตีผู้รอดชีวิตโดยการพุ่งไปขี่ที่คอของเหยื่อจากด้านหลัง และปิดตาจากนั้นบังคับเหยื่อเดินไปในทิศทางที่มันต้องการ หรือไม่ก็เดินไปตายนะครับ โดยเหยื่อสามารถต้านทานการเคลื่อนไหวของมันได้แบบนิดหน่อย จ็อกกี้จะเหมือนเป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการคล้ายคนเสียสติ มันมักจะหัวเราะอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่บนหลังของเหยื่อ มันจะหัวเราะดังกว่าเดิม และที่สำคัญมันจะไม่หยุดหัวเราะจนกว่ามันจะตาย ทฤษฎีการกลายพันธุ์ของจ็อกกี้นั้นจะมาจากคนที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่งอยู่บนรถเข็น และไม่สามารถใช้งานขาได้ แต่ด้วยความสามารถของกรีนฟลูนั้นเข้าไปช่วยรักษาอาการนี้ทำให้ทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่กระนั้นอาการ scoliosis หรือกระดูกสันหลังคดนั้นถูกยึดกลับมาในลักษณะที่ผิดรูป เลยทำให้มันหลังค่อมแบบถาวร อีกทั้งการยึดกลับที่ผิดรูปนี้อาจจะส่งผลต่อเส้นประสาทของมันนั่นเอง อีกหนึ่งตัวที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวไม่แพ้กันก็คงเป็นชื่อของสปิเตอร์ ลักษณะเด่นของเธอคือบริเวณกระพุ้งแก้มจะฉีกขาดเกือบถึงหู ร่างกายเน่าเปื่อยเล็กน้อย และมีผิวเป็นแผลผุพอง เธอจะชอบส่งเสียงเหมือนกับอึดอัดอยู่ตลอดเวลา เนื่องมาจากร่างกายของเธอผลิตกรดออกมาเป็นจำนวนมาก และไม่สามารถควบคุมจำนวนกรดที่ถูกผลิตออกมาได้ สังเกตได้จากการที่มีกรดไหลออกจากปากอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นเหตุผลของเสียงที่ทำเหมือนกับอึดอัดอยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงแม้ว่าเธอจะมีความสามารถพิเศษในการสร้างกรดขึ้นมา แต่ร่างกายเธอกลับไม่สามารถทนต่อกรดที่ตัวเองสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำ สังเกตได้จากผิวหนังบริเวณหน้าและลำตัว โดนกรดของตัวเองเข้าไปแบบเละเป็นพิเศษเลยครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายกันครับ น่าจะเป็นหนึ่งในศัตรูที่หลอนหัวจิตหัวใจคนเล่นได้มากที่สุด แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากจะเจอสักเท่าไหร่ครับ Witch ครับ Witch เป็นหญิงสาว ผอมสีซีดผาด นิ้วและเล็บจะยาวเป็นพิเศษ ซึ่งมันเอาไว้ใช้สำหรับการโจมตีเหยื่อ และที่สำคัญเลยคือมันจะก้มหน้าร้องไห้โหยหวนในเวลากลางคืน หากมีผู้หลงไปใกล้แล้วจะกระทำให้เธอตื่นตัวและตกใจ นั่นอาจจะเป็นภาพสุดท้ายที่เหยื่ออาจจะได้เห็นครับ วิชจะเป็นศัตรูชนิดเดียวที่ไม่โจมตีผู้รอดชีวิตก่อน หากผู้รอดชีวิตไม่เอาไฟฉายไปส่องเธอ หรือยืนจ้องหน้าเธอนานเกินไป เมื่อเธอเลือกเป้าหมายแล้ว เธอจะไล่ล่าเป้าหมายจนกว่าเป้าหมายของเธอจะหมดลมหายใจ ในช่วงเวลากลางคืนหรือที่มีแสงน้อยๆ วิชจะนั่งอยู่กับที่และร้องไห้ แต่ถ้าหากเป็นเวลากลางวันแล้วก็ เธอจะถูกเรียกว่า Wandering Witch ที่เป็นการเดินไปเดินมาโดยเธอจะใช้มือบังแสงเอาไว้ ทฤษฎีการพันธุ์ของเธอจะมีเป็น2ทฤษฎีที่น่าสนใจครับ อย่างแรกเลยคือเธออาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นโรคนิ้วแมงมุมหรือ Arachnodactyly กล่าวคือมันเป็นภาวะที่นิ้วมือและนิ้วเท้าเรียวยาวกว่าปกติ สำหรับเหตุผลที่ร้องไห้นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอทรมานจากการกลายพันธุ์ อีกทฤษฎีหนึ่งอันนี้คิดขึ้นมาเองครับ เธออาจจะเป็นผู้หญิงที่มียีนต้านการกลายพันธุ์เป็นยีนด้อยครับ คล้ายๆกับแม่ของโซอี้ในเวลาปกติ เธออาจจะพอต้านและดึงสติของตัวเองเอาไว้ได้ และทันทีที่มีสิ่งเร้าเข้ามา ตัวเชื้อจะควบคุมสมองของเธอ และโจมตีเหยื่อในทันที สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือว่ามันมีหลายๆส่วนในคลิปนี้ที่เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น เพราะในเกมมันไม่มีเอกสารอะไรให้อ่านแม้แต่อย่างเดียว รวมกับเนื้อหาในเกมก็มันเป็นเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์หลังจากโรคระบาดเท่านั้นครับ นี่ขนาดไม่กี่อาทิตย์นะครับยังกลายพันธุ์กันชิบหายไววอดขนาดนี้ เอาเป็นว่าใครชอบตัวไหนเกลียดตัวไหนอย่าลืมบอกเราที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้น สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ